สวัสดีครับคุณนะ
สวัสดีครับคุณมีพี่นัท
โอ้วันนี้รู้สึกว่าเราขับเรือมาแรงไปหน่อยนะครับเนี่ย
จริงด้วยนะครับ
บุกเข้ามาถึงศูนย์ปราบปรามฉลามเลย
จริงด้วยนะครับ
ศูนย์นี้ชื่อว่า Shark Bite คุณพอจะรู้จักหรือเปล่า
โอ้ผมรู้จักครับ
แต่ก่อนอื่นเราลงจากเรือก่อนดีกว่านะครับผม
ผมก็คิดว่าแบบนั้นน่าจะดีนะครับ
คุณลงมาเร็ว
ลงมาแล้วครับ
รู้ไหมว่าทำไมเรามาถึงมาที่นี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
คุณจำไม่ได้เหรอ
ผมจำไม่ได้เลยครับ
ตอนนั้นน่ะที่เรากำลังทำลายมังกรอยู่น่ะ อยู่ดีๆมังกรตัวหนึ่งมันเลือดเยอะมาก มันทำลายฐานพวกเราหมดเลย เรา เราได้ได้เงินประมาณไม่กี่บาทมา กลับมาครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันไม่พอ ผมก็เลยจะมากำจัดฉลามกัน
ผมจำได้แล้วครับใช่เลยใช่เลย
ผมซื้อเรือมาด้วยล่ะ แล้วก็ซื้อปืนด้วย
อะไรเหรอครับ ผมก็ซื้อปืนมาแล้วครับ
คุณดูปืนผมสิ ปืนช็อตกันเลยครับ
ของผมก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ
และผมซื้อเรือ อะไรมาเนี่ย เดี๋ยวผมขอหาเรือผมก่อนนะครับ
ครับผม
นี่ไง ผมซื้อเรือ hovercraft มา
ว้าวมันน่าจะแรงนะครับ
เรือนี้แรงมากครับ
ความเร็วเท่าไหร่หรอครับ
ความเร็วเนี่ย ถึงกับเท่าเรือที่เกือบจะแพงที่สุดเลยนะครับเช่น Stealth Boat
จริงเหรอครับ
มันเร็วน้อยกว่า Stealth Boat ที่ราคา ห้าพัน แค่ แค่นิดหน่อยเองครับ
ครับผม
Military Boat เนี่ยยังเร็วน้อยกว่าเรือนี้เลย
ครับผม
Destroyer เรือเร็วเท่ากับเรือนี้เลย
ครับผม
แต่ยังไม่เท่าเรือที่เร็วที่สุดครับ เรือลำนี้ชื่อว่า Raptor
เรือไหนเหรอครับ
เรือนี้น่ะ เราต้องไปซื้อ ซื้อของเล่นมาแล้ว เอาโค้ดมาใส่น่ะ แต่ว่าฉันซื้อไม่ทันน่ะ เสียดายจัง นี่
ผมก็ซื้อไม่ทันเหมือนคุณนั่นแหละครับ
แล้วก็มีเซฟด้วยครับ ผมไปทำ quest มาถึงได้ตัวนี้มา แต่ว่า
อะไรเหรอครับ
speed มันค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับ
จริงด้วยนะครับ
ผมเลยใช้ hovercraft ในการกำจัดฉลามครั้งนี้ เราจะมายิงฉลามเล่นสักสองสามตัว
ได้เลยครับแล้วมันเริ่มกันเลย
ครับผม เรามีเงินพอที่จะซื้อแค่นี้แหละ เราต้องหาเงินให้พอนะ
ครับผม
แล้วก็ที่นี่มีสำหรับผู้ที่มาร่วมกำจัดฉลามเนี่ย เขาจะให้ประกันเราฟรีน่ะ
จริงเหรอครับ
จริง เขาจะให้ประกันฟื้นชีคืนชีพใหม่เรื่อยๆ
ว้าว
ครับผม
ครับ
แต่ว่าประกันนี้มีข้อเสียนะครับ
อะไรเหรอครับ
มีโอกาสที่จะทำให้เรากลายเป็นฉลามนะครับ
ว้าว
และวิธีจะ
เสียดายจังเลย
จะเปลี่ยนคนกลับมาเป็นฉลามก็คือฆ่าฉลามตัวนั้นทิ้งซะ
โอเคครับ
หรือไม่ก็ฉลามกินพวกนายทั้งหมด
ไม่นะ
เฮ้ย นี่มันเป็นรอบที่มีฉลามสูงสุดนี่นะ มันมีฉลามถึงสองตัวเลยครับ
เฮ้ยไม่นะ
แล้วก็มีแท่นบอกด้วยว่าเราจะมีโอกาสเป็นฉลามกี่เปอร์เซ็นต์ ผมมีแค่สี่เปอร์เซ็นต์ ผมจะ
ผม ผมมีสี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับไม่นะ
ผม เฮ้ยไม่นะ ไม่คุณ
ผมเป็น
ไม่
ไม่นะ ผมเพิ่งเป็นครั้งแรก
ไม่คุณนะ ไม่ถ้าคุณเป็นฉลามคุณจะเปลี่ยนเป็นฉลามภายในสิบห้าวินี้แล้วคุณจะคุยกับผมไม่ได้
ไม่
คุณผมจะฆ่าคุณ ผมจะช่วยคุณเอง โอเคไหม
ครับผม
เราจะเก็บเงินไปด้วยกัน แล้วเราจะไปซื้อบ้าน
ครับ แล้วคุณล่ะ
ผมผมก็จะเอาไปซื้อบ้านเหมือนกัน
โอเคครับ ผมไม่อยากเป็นฉลามจะมาฆ่าคุณเลย
คุณหยุดยั้งตัวเองไม่ได้หรอก ฮะ คุณนะ คุณนะน่าจะเป็นฉลามไปแล้วนะครับทุกคน เราอาจจะคุยกับคุณน้าไม่ได้แล้ว เราต้องช่วยคุณน้านะ ไม่ คุณน้าตื่นมาแล้ว
ฉันจะฆ่าพวกแก ให้ตาย
ผมไม่นะ คุณน้าอยู่ไหนเนี่ย
พวกแกตายแน่
เฮ้ยได้ไง ผมเห็นคุณน้าแล้ว
เออ เนี่ย
ผมกำลังวิ่งไปฆ่าคุณน้า
เออ
นั่นหรือเปล่าคุณน้านั่นน่ะ คุณน้ากำลังฆ่าเรือลำหนึ่ง ผมต้องช่วยเรือนั้น
อ้า อ้า
ผมยิงโดนนิดหน่อยละ คุณน้าเห็นผมไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นนั่นฉลาม ไม่นะ คุณน้าน่าจะเห็นผมแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมต้องรีบวนกลับแล้วล่ะ เฮ้ยน้ำมันคุณน้านี่ ว้าไม่คุณน้านั่นคุณน้าหรือเปล่าน่ะ เฮ้ยคุณน้ากำลังกินเรือ ไหนล่ะคุณน้านั่นไงคุณน้ายิงยิงยิง
เจ็บนะเว้ย
เฮ้ยคุณน้า น่าจะโดนยิง มีคนตายไปหนึ่งคนแล้วครับ ดูเหมือนว่าจิตวิญญาณนะนักข่าวจะมากินผมนะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย คุณน้าเขาหายไปไหนแล้ว ผมขอรีโหลดนะครับ เฮ้ย คุณน้าตามผมมา ไม่
ตายซะ
ยิง ยิง ผมพยายามต้าเขาอยู่ครับ เขาหายไปไหนแล้ว แต่ผมไม่เชื่อว่าผมปลอดภัยเฮ้ยคุณคุณอาจจะโดนฉลามกินด้วยนะอย่าลงไปอย่างนั้นสิ ไม่ไม่หนีก่อนไม่ คุณนายอยู่ไหนแล้วเนี่ยหรือว่าคุณนายอาจจะเล่นวนก็ได้ ผมเชื่อ คุณน้าเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมาก โอ้ไม่มืดมากเลย ผมต้องเปิดแสงแล้ว โอ้มันมืดมาก ผมมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย รวมถึงคุณน้าด้วย นั่นคุณน้ากำลังกินเรือยอชต์ ผมต้องไปช่วยเรือยอชต์ยิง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 โอ้ผมยิงโดนนิดหน่อยด้วย อย่าทำลายเรือยอชต์คุณนะทำสติเอาไว้ดีๆ คุณนะอาจจะไม่มีสติแล้ว ผมต้องยิงเขานิดหน่อย เขาไม่มีสติแน่นอนแล้วตอนนี้ แล้วต้องกำจัดคุณนะ ให้เขาฟื้นกลับมาเป็นคนเหมือนเดิม เฮ้ยเขากินอะไรน่ะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงเขา นั่นไงซากเรือยิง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  ผมเห็นแล้วผมเห็นคุณแล้วยิงยิง ยิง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 
นายไปไหม ได้
มายิง ผมเห็นคุณน้าแล้ว
ไป
ผมยิงเขาไม่ค่อยได้เลย ปืนมันติดตลอดเลยอ่ะ ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ ระวังครับคุณเรือ นั่นนั่นนั่นผมเห็นคุณน้าอยู่ เฮ้ยคุณน้าอีกคนว้า นั่นอาจจะไม่ใช่คุณน้าเขากำลังตามผมอยู่ ไม่นะไม่นะไม่นะ เฮ้ยทำไงดี ไม่นะไปเหลือสิบวิแล้ว คุณนะใจเย็นๆเอาไว้อย่าเพิ่งฆ่าคนต่อไปเลยคุณนะ หมดเวลาแล้วสินะหน่วยช่วยเหลือจะมาช่วยเราแล้ว ฮะหน่วยช่วยเหลือได้ฆ่าฉลามทิ้งแล้วเหรอครับ แล้วก็มีฉลามมาเฉี่ยวผมด้วย มีพวกรอดชีวิตสี่สี่คนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณทำอะไรลงไป เฮ้ย
คุณฟื้นกลับมาแล้วเหรอคุณนะคุณนะคุณได้เป็นฉลามฆ่าทุกคนจนเหลือแค่สี่คนน่ะคุณนะ
เฮ้ย มีนอกเหนือจากผมไหมล่ะครับ
มีครับมีคนหนึ่ง
เฮ้ย คุณทำอะไรลงไปเนี่ยไม่คุณตายไหมครับ
คนนั้น ผมไม่ตาย แต่ว่าก่อนที่ผมจะตายน่ะมันมีคนมาเฉียดเรือผม
ดีจัง ครับ
นั่นไงซากเรือผม
นั่นก็คือผมนั่นเองครับ
ผมเกือบตายเลย ดูเหมือนว่ารอบนี้จะมีฉลามแค่คนเดียวนะครับ คนที่เป็นฉลามเป็นคนไทยด้วย
งั้น งั้นผมขอขึ้นเรือคุณนะครับคุณชวนผมมาเร็ว
โอเคครับ ผมชวนคุณแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ ชวนเรือหลายคนเลยครับ
ไม่น่าจะได้แค่สี่ห้าคนนะครับ รู้สึกว่า
มันนั่งได้เจ็ดคนครับ
ไม่เป็นไรครับ เรานั่งกันสองคนก็ได้ คุณเป็นคนยิงนะครับ เพราะว่า
ได้เลยครับ
ห้องขับของผมน่ะมันยิงไม่ค่อยได้นะครับ
โอเคครับ
ช็อตกันเนี่ยถ้าสมมติว่ายัดเต็มหัวนี่น่าจะตายเหมือนกันนะครับเนี่ย
น่าผมก็คิดว่าแบบนั้นนะครับ
นั่งเลยครับ
ผมนั่งแล้วครับ
โอเคครับ ตอนนี้
ผมถือลูกซองอยู่นะครับ อันตรายมาก
ครับผม
มันออกมาแล้วครับ
เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย
ไปฆ่ามันกันเถอะครับ
คุณอยากได้ฟัง คุณอยากฟังเพลงไหมครับ
ผมว่าผมมันน่าจะกลัวกลัวสมาธิผมนะครับผมคิดว่าไม่เอาดีกว่าครับ
โอเคครับผม ตอนนี้ผมยังหาฉลามไม่เจอครับดูสิ
ผมก็หาไม่เจอนะครับ
ผมจะลองยิงน้ำดูนะครับ โอ้ ผมยิงโดนด้วยครับ
อู้โดนด้วยนะครับ อู้นี่พวกจริงๆเลยนะครับ
ตอนนี้โอ้นั่นไงฉลามครับ
มันหลับนะครับ
ยิงรัวๆครับ ยิง
ยิงสิครับรออะไรล่ะ
ยิงใส่แข้งเลยครับ ยิงเร็วครับ ยิง
ผมก็ยิงอยู่ครับ
คุณยิงต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะวิ่งเข้าไปใกล้ให้ครับ
ดีมากเลยครับ ตึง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 
ยิงต่อไปครับ ผมวนอยู่ครับ
เอ้ยมันจะมาตามเราแล้วครับ
ยิงครับยิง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 ครับ ตอนนี้ได้จังหวะยิงแล้วครับยิงยิง
ยิงยิงยิงเลยครับยิงเลยครับ
ทำไมมันไม่เจ็บเลยล่ะครับโอ้ไม่นะครับโอ้ไม่
ผมยิงมันไม่โดนเลย ไอ้ยิงแล้วครับ
ไม่
ไอ้ดีนะเลือกเอา
ว้าวเกือบแล้วครับ
นี่ผมตอบมันได้นะครับ ยิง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 
คุณอาจจะยิงไม่โดนหรอกครับ ตอนนี้มันตามเรือเรามาแล้วครับ
อืออืออือ
เฮ้ย คุณยิงโดนเหรอเนี่ย สุดยอดเลยครับ
ผมเก่งผมเคยเป็นมืออาชีพนะครับมืออาชีพ
คุณเคยฆ่ามังกรมาแล้วสิ
ใช่เลยครับ
แต่จะวนกลับไปยิงมัน
ยิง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 
มาสิไอ้ฉลาม
แต่คิดว่าตัวเองเก่งนะเว้ย
ยิงมันครับ ยิงยิง
ยิงเลยครับคุณคุณอย่า เฮ้ยเกือบตายเหมือนกันล่ะ
ยิงครับ ยิงยิง
ยิงครับ คุณอย่าเลี้ยงมากดิ
ตอนนี้มันเหลือเลือดน้อยแล้วคุณ
มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วเราก็จะตายเหมือนกัน
ยิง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 
ยิงเหมือนกันนะครับ
ยิงมันเรื่อยๆครับ
มันเรือ มันเป็นเรือดำน้ำหรือเปล่าเนี่ย
ยิงมันเรื่อยๆครับ
เฮ้ยมันจะดักเรามันไม่ดักมันจะกินคนมันจะเล่นมัน
ยิงมันเรื่อยๆ เราจะวนกลับไปดีไหมครับ
ดีครับพวกมันจะตายแล้วครับ ไปอยู่ใกล้ๆแล้วมันยิงทีเดียวอะครับมันน่าจะแรงมากเลย
ครับผม มันไม่มุดน้ำเลย มันไม่กลัวชีวิตเลยหรือไงเนี่ย
อืมอืมอืมโดนอยู่นะครับ
ไม่มันมุดน้ำแล้ว
คิดว่า
ตอนนี้เรารีบหนีดีกว่าครับ
ผมก็คิดแบบนั้นนะครับอืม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 ผมยิงสัตว์มั่วมันอยู่แล้วครับ
เฮ้ยนั่นไงครับมัน
ยิงยิงยิงก่อนครับ ผมว่าคุณตามทางนี้แล้วก็ไปลอบสังหารมันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ไปอยู่นู้นครับ
ผมเห็นมันแล้ว ยิงมันเรื่อยๆครับ
คุณก็อย่าขี่ให้มันใกล้มากนะครับเมื่อกี้เราเกือบตายแล้วครับ
ก็มาดิครับ ผมนักฆ่ามังกรนะเว้ยครับ
อาจจะตายก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรมันมีไทยประกันชีวิต
ฮะ
ไทยประกันชีวิตครับมันมีครับ
ไม่กลัวลิขสิทธิ์หรอครับ
กลัวครับ
แล้วจะพูดทำไมครับ
โปรโมทครับ
เขาจ่ายไหมครับ
ไม่จ่ายครับ
จะพูดทำไมครับ
ตอนนี้แสงมันเริ่มน้อยแล้ว การฆ่าฉลามของเราอาจจะยากขึ้น ตอนนี้มันอาจจะตามเราอยู่นะครับลองยิงหลังด้านหลังดูก็ได้นะครับ
โอเคครับน่าจะไม่ตามนะครับ
หรือว่ามันอยู่ที่ซากนี้หรือเปล่าครับ
อุ้ย เฮ้ยคุณอย่าขี่ใกล้เราสิผมกลัว
ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วเนี่ย กำลังเสริมทำไมคุณไม่ให้เรดาร์เรามาล่ะเนี่ย
จริงด้วย
แย่จริงๆเลย คุณเห็นฉลามบ้างไหมอ่ะมืดมากเลย
ผมไม่เห็นน่ะ มันมืดมากเลย
นั่นผมเห็นอยู่ที่ซากนั้นนะครับ
จริงเหรอครับ
เราจะลองเข้าไปดูไหมครับ
ผมว่าไม่น่า ลองเสียงดูก็ได้นะครับผมรีโหลดลูกกระสุนก่อนนะครับ
ไม
เอ้ย่คุณ
ไม่
คุณ
ไม่
ผมบอกแล้วทำไมคุณไม่เชื่อผม
ผม ผมเล่นเต็ม speed แล้วนะครับเนี่ย
เหลือรอดโอ้ เราเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดนี่นะ
ว่าแล้วทำไมเราแพ้
ไม่จริงอ่ะ
มันไม่มีเพื่อนเราช่วยยิงแล้วนี่ คุณน่าจะยิงให้มันตายตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ
คุณด่าผมเหรอ
ผมไม่ได้ด่าครับผมแค่เสียดายเฉยๆมันใกล้ตายแล้วแต่ ดันชนะไม่ทันครับ
อืมเสียใจมากเลยครับ
วู้ ไม่นะ ทุกคนที่ถูกฆ่าจะกลายเป็นฉลามเหรอเนี่ย
ไม่มันยากมากเลย
ในกฎไม่เห็นมีบอกเลยนี่นะนี่มันแย่จริงๆเลยนะครับ หมายถึง
ผมคิดว่าคุณเป็นนะครับเอาไม่เป็น
มันอาจจะมีฉลามเป็นสิบตัวเลยก็ได้
ตอนนี้ผมขอขึ้นเรือคุณอีกครั้งนะครับ
ได้เลยครับแต่ว่าตอนนี้เราจะไม่ฆ่าฉลามนะครับ
ครับผม
นี่ขนาดเรือผมเร็วมากๆผมยังแพ้เลยนะเนี่ย
ฉลามมันน่าจะอัพของมาเต็มนะครับ
ฉลามอัพของไม่ได้ครับ
จริงเหรอครับ
อาจจะเป็นที่ตัวฉลามมันอาจจะเป็นฉลาม
ฉลาด
รวดเร็วนะครับ
มันอาจฉลาดก็ได้นะครับ
เขาพุ่งตรงมาที่เรือเราแล้วกัดตายคู่เลยนะครับ
ใช่เลยครับ
นี่ขนาดผมยังไม่ได้ชะลอความเร็วเลยนะครับ
ใช่เลย
เขาหวังว่าผมจะเป็นผู้ขับที่ดีเหรอได้เลย ผมจะไม่ขับไปให้ฉลามแดกนะครับ
เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้ขับไปให้ฉลามแดกผมแค่ขับไปหามันเฉยๆครับ ก็คล้ายๆกันเนาะครับ
ครับ ขอโทษในคำหยาบนะครับ
ครับผม แต่
ก็อยู่เป็นกลุ่มดีกว่าไหม ทำไมพวกเพื่อนเกือบ
ว้าวนั่นมันฉลามนี่นะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้จะสร้างไม่ได้นะครับ
กันนะครับ
เขาหวังว่าผมจะเป็นผู้ขับที่ดีดังนั้นผมจะไม่พาเขาไปตายนะครับ
ดีแล้วครับ ทีมเราเนี่ยมีแต่อาวุธหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ว้าว โคตรเรือครับดูนั่น
ว้าว
ยิงมัน
เรือดำน้ำลุงหรือเปล่านี่
อาจจะเป็นเรือรบนะครับ
ผมก็ว่าน่าจะเรือรบนะครับเฮ้ยมันยิงได้ไหมเนี่ย
แล้ว ยิงได้ครับ
โอ้
ยิงแรงด้วย
อย่าอยู่ปือย่าอยู่แนะนำนะครับอย่าอยู่กับเรือนี้นะครับ
ทำไมล่ะครับ
มีโอกาสตายสูงนะครับเพราะเรือมันใหญ่ครับ
มันทำไมต้องตายล่ะครับผมไม่เข้าใจ
แถมคนเยอะด้วยครับ
ผมอาจจะเก็บตังค์ไปซื้อเรือดำน้ำเพื่อไปฆ่าฉลามก็ได้ว้าวยิงยิง
อ้าย พูดปั๊บมาปั๊บเลย
ยิง โอ้ไม่ครับตอนนี้เราต้องรีบเร่งความเร็วแล้ว
มันไม่ได้อยู่ใต้ท้องเรือนะครับ มันกินแล้ว
ยิงยิงยิง คุณยิงมันอยู่ไหมครับ
ผมไม่เห็นมันแล้วอะครับ
ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันจะมีฉลามมากขึ้นนะ
ผมก็คิดเหมือนกันนะครับ อ้ายิง
คุณยิงอะไรอ่ะ
ยิงฉลามนะครับนั่นไงยิงยิงยิง
ว้าว
คุณอย่าพาไปเสียงสิโอ้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่มันมาทางนี้
คุณคุณ
โอ้
โอ้เกือบตายแล้วไหมล่ะ
โอ้ เมื่อกี้เพื่อนเราเพิ่งถามว่าฉลามอยู่ไหน
โอ้ฉลาม
ว้ายมันมีฉลามสองคนแล้ว
ไม่นะไม่จริง แต่มันก็ต้องจริงแล้วแหละ
ไม่นะมันมีฉลามสองคนแล้วเพื่อนใจะเย็นดิเดี๋ยวมันระเบิดนะเพื่อน
ไม่ใช่เลย ไอ้หาน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ใจเย็นๆไว้ทุกคนเดี๋ยวหน่วยกำลังเสริมฮ่าฮ่าฉลามมา เพื่อนยิงทำไมเนี่ย
ยิง
เพื่อนเดี๋ยวใบพัดมันพังมันขยับไม่ได้นะเพื่อน
เออเพื่อนก็จะตายนะครับ
อ้าวฉลามตายไปเยอะแล้วครับฉลามตายไปสี่คนไปสามตัวแล้วครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับแต่ฉลามตัวว่า
อะไรเหรอครับ
ฉลามตัวบักเอ๊ะพยายามพังเรือครับเราต้องไปช่วย้เขาไหม
โอ ผมบอกแล้วอย่าไปอยู่ใกล้เรือนั้น
ยิงมันครับยิง
ไหนอะครับ
มันตามมาแล้ว ยิง
ยิงยิง
ฉลามตัวบักเอ๊ะตามมาแล้ว
โอ้ ทำไมมันไม่เสียเรือเลย
เพราะเรายิงไม่โดนเลยไงครับ
กระสุนเยอะขนาดนี้ยิงไม่
มันตามมาแล้วครับ
ยิงยิงยิง
มามันจะอ้อมคอครับ
จริงเหรอ
เราตายแน่
ไม่ได้อ้อนครับมันยังอยู่นั่นเลยครับ
แล้วครับมันอาจจะบั๊กนะครับผม
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
โชคดีแล้วที่มันไม่ฉลาดนะครับ
ใช่เลยครับมันโง่ใช่ไหมครับ
ไม่เขามันอาจจะเป็นฉลามฉลาดก็ได้นะครับ
จริงด้วยครับ
รู้สึกว่าด่านนี้จะได้เงินโบนัสพิเศษด้วย ได้ประมาณ สิบล้านอยู่
ฮ่า เยอะมากเลย
ดังนั้นเราจบตานี้เราก็อาจจะรวยเลยนะครับเนี่ย
ผมจะไปซื้อบ้าน
เฮ้ยอะไรกันอะ
เอ้ยเอ้ย
มันไม่ได้มีฉลามแค่ตัวเดียวนี่ เขาหลอกเรา
ไม่นะ
ฮะไม่มืดแล้ว
พูดอีกแล้วเหรอผมเกลียดการพูดจริงๆ
ไม่เป็นไรเหลือแค่สี่วิ วัน
คุณอย่าตายนะคุณอย่าเสี่ยงหมดเวลาพวกเราชนะแล้ว ได้เงินโบนัส
ว้าว
ว้าว
เก่งมากครับคุณนะ
ขอบคุณที่ชมนะครับคุณก็เก่งเหมือนกันครับ
เราจะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน คุณนะพร้อมจะกลับหรือยังไปขึ้นเรือแล้ว
บาย
ไม่เรืออยู่ไหนเฮ้ยเรือ
เอ้ย เรือเรือ
เรือ ว้าว
โอ้
สวัสดีครับ
ครับ